สวัสดีครับ นี่คือ Five Nights at Freddy ทรี ในที่สามนะครับผม โอเค เริ่มเลย กระบอกคืนสามเนี่ยมันมันยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆนะ สูตรเดิมครับผม ล็อสปิงแท็บมาตรงนี้ และปิด แคมสิบเอ็ดไว้ ปิดท่อสิบเอ็ดไว้ แล้วมันก็จะอยู่นี่ครับผม แล้วก็รอมันดูไปเรื่อยๆทางนี้แหละจนถึงเช้าหายไปแล้ว เดี๋ยว โอเค บอลลูนบอยนะ อย่ามานะ คุณบอย อย่ามา และนี่ก็คือ Phantom Foxy เฮ้ย นี่เสียงท่อว่ะ ใจสั่นมากๆเลยนะ โคตรใจสั่นอ่ะ หาย โอ้โห เออเลยทั้งสอง โอเค หายไปแล้ว แล้วมันก็อยู่ในคำหนึ่ง ทำแบบนี้แหละ หกโมง ชิวๆ สบาย นอกจากว่ามันจะ error ถ้ามัน error แล้วเราก็รีบไป reboot แล้วก็กลับมาดู ถ้าไม่รีบกลับก็คงนี้อ่ะ เออหาย โอเค ทำแบบนี้นะครับ ยาวนานสิบนาที error ทั้งคู่เลย มัน error บ่อยมากอ่ะ ใจสั่นมากๆนะ ขอบอก ใจสั่นมากๆเลย เต้นตึกๆเลย แบบมัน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 กลัวไง คือคนหลายคนเขาก็กลัวเป็นเหมือนกัน ทำไมต้องมี noise ด้วยวะตอนเวลามันมา คือกล้องมันเป็นอะไร ตีสามสักทีสิ เร็ว ตีสามแล้ว video error อีก อุ้ยเมื่อกี้ Balloon Boy มันอยู่ในท่อครับ reboot นี้ เมื่อกี้เราเจอ Balloon Boy ครับผม ช่างมัน เราจะไม่ slow ให้ด้วย แบบเล่นผ่านเลยจะได้แบบว่าไม่สิ้นเปลืองเวลา มันอยู่นี่ Springtrap มันอยู่นี่ โอ้ ventilation error สวยแล้ว ใจสั่นนะเนี่ย ถ้า ventilation error เมื่อกี้ Balloon Boy ใช้วิธีอย่างนี้แหละ วิธีที่ผมสอนไปเมื่อ part ที่เมื่อ part ที่แล้ว อ้าวอุ้ยเฟรดดี้ เมื่อกี้ เอ้ย นี่มันเฟรดดี้นี่หว่า Phantom Freddy มันจะเดิน เต้น เขาเรียกว่าอะไรนะ ฮะ เต้นท่าอะไรนะ อุ้ย มันอยู่ในท่อ อยู่ในท่อจ้า รอมันมา เอาเหี้ยวิดีโอ วิดีโอ error อีก ตีห้าสักทีดิ ตีห้าแล้ว อย่านะ ไม่เอา กลัวนะเว้ย คนแต่ละคนก็กลัวเป็นเหมือนกันนะ หกโมงเร็วดิ หกโมง มันจะเช้าแล้วนี่มันตีห้าอุ้ย ventilation error Venti- ventilation error ครับผมมันหมายถึงแบบว่าพวกช่องแอร์ท่อแอร์อะไรประมาณนั้นอะ เอาหาย มันอยู่ในท่อครับ เรามันออกมา หกโมงสักทีดิ ดูแล้ว หกโมง หกโมงแล้วครับ จบคืนที่สามไม่โดนหลอก ในหน้าโดนหลอกแน่นอน โอเค มินิเกม เอ้า มันไม่มันไม่ทำอะไร โอเค นี่ทางออกครับ โอเค คืนที่สี่ โอเคครับงั้นก็ขอบคุณที่รับชมด้วยครับ เจอกันในหน้าครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย